ต้องถามนิดนึงว่า หวังไหม
ก็หวัง
หวังจะได้ <laughs> จะได้รับแล้วนี่เห็นมาตัวเปล่าตัวเปล่าอย่างนี้แล้วเรารู้สึกยังไง เห็นทางรายการตัวเปล่าเนี่ยคิดว่าจะได้ไหม
ก็ไม่รู้
ยังไม่รู้เหมือนกันตอนนี้มีซองก็มีสองอย่าง <laughs> มีสองอย่าง ก็เราจะจะมอบเป็นทุนการศึกษานะครับ เอาซองไม่มี <laughs> ก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการสายใยแห่งศรัทธา ตอนสานฝันคนสู้ชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับ สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่สองนะครับ ที่เราจะพาทุกท่านนะครับไปพบกับเรื่องราวของน้องทั้งสองท่านนะครับ นางสาวมารีแย เมเราะและนางสาวยาวารีเมเราะสองพี่น้องที่ต่อสู้บากบั่นชีวิตนะครับด้วยกับการรับจ้างแพ็คถุงนะครับ ลูกหยีเพื่อที่จะเป็นทุนไว้สำหรับเลี้ยงชีพสำหรับตัวเองนะครับถ้าท่านทุกท่านนะครับ ได้ติดตามเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ได้พบเรื่องราวนะครับวิถีชีวิตในแต่ละวันของน้องทั้งสองคนถึงแม้ว่าน้องน้องทั้งสองคนนะครับก็ได้อยู่พักอาศัยอยู่กับพี่สาวซึ่งพี่สาวก็มีครอบครัวแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องอาศัยพี่สาวนะครับในเรื่องของเอ่อค่าใช้จ่ายน้องทั้งสองคนก็ได้ต่อสู้ชีวิตนะครับด้วยกับการใช้เวลาว่างนะครับตั้งแต่ช่วงเช้าก่อนที่จะไปโรงเรียนแล้วก็ช่วงกลับจากโรงเรียนจนถึงช่วงเวลาดึกนะครับในการที่ทำใช้เวลาว่างในการที่แพ็คถุงลูกหยีนะครับซึ่งรายได้ตกวันละก็ประมาณไม่เกินหนึ่งร้อยบาทต่อคนนะครับวันนี้นะครับเราจะมาตามล่าความฝันเราจะมาให้คำตอบนะครับสำหรับฝันของน้องทั้งสองท่านนะครับโดยเฉพาะน้องเยาวรีนะครับน้องสุดท้องนะครับในห้าพี่น้องที่เขามีความฝันที่เขาอยากจะได้เครื่องซิลนะครับเป็นแบบระบบเหยียบนะครับแล้วก็เครื่องชั่งน้ำหนักนะครับของไว้สำหรับที่จะพูดง่ายๆว่าที่จะทำมาอาชีพนะครับอีกสักครู่ทีมงานของเรานะครับเราก็จะได้เตรียมวันนี้เราก็จะได้เตรียม สัมภาระต่างๆนะครับอีกสักครู่นะครับ ทีมงานของเราก็จะนำท่านผู้ชมนะครับไปยังบ้านของน้องทั้งสองท่านนะครับ เพื่อจะไปให้คำตอบนะครับว่าฝันของน้องทั้งสองท่านนั้น จะเป็นจริงหรือไม่นะครับอินชาอัลลอฮ์อีกสักครู่พบกันครับ
أشرقت نفسي بنور من فؤادي.
ก็ ก็คำนี้แล้วนะครับ ก็ เอ่อเป็น เคสที่สองนะครับ ที่เราจะมาเยี่ยมนะครับตามที่เราสัญญาไว้นะครับว่าเราจะมาเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อจะมาให้คำตอบนะครับ ตามที่เราสัญญากับ น้องมารีแยกับน้องยาวารีนะครับแมเราะนะครับ ที่เราจะมาอีกครั้งหนึ่งนะครับมาเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะมาให้คำตอบกับน้องนะครับว่า สิ่งที่น้อง ฝันนะครับ ฝันของน้องเนี่ยจะเป็นจริงหรือไม่นะครับเราจะสานฝัน กับความฝันของน้องหรือไม่วันนี้เราจะให้คำตอบนะครับและณขณะนี้เราก็ได้ เอ่ออยู่กับน้อง ยาวารีนะครับคนนี้คนน้องเพราะว่าพี่กับน้องเนี่ยก็ไล่เลี่ยกันนะครับก็ต่างกันแค่หนึ่งปีนะครับแล้วน้องมารีแยอยู่ไหมไม่อยู่ มีน้องมี น้องยาวารีนะครับ ก็เดี๋ยว เราจะ คุยกับน้องนะครับเชิญน้องทางนี้นะครับ เปิดไฟนิดนึง เออ ก็ทำดีแล้วนะครับตอนนี้น้องยังทำงาน
ทำงาน
นี้อยู่นะครับแต่โรงเรียนก็ปิดเนาะ ถือก็ได้ค่ะถือถือก็ได้อ่า ก็ทำงานเหมือนเดิมใช่ไหมครับชีวิตการทำงานของน้อง ก็ยังทำงานกับพี่สาว
ค่ะเหมือนเดิม
มาเรียนทำงานสองคนใช่ไหมครับ
ค่ะ
เอ่อ ก็ตอนเช้าก็ ก็ทำงานตอนนี้ทำงานเต็มที่เพราะว่าโรงเรียนยังปิดใช่ไหมครับแล้วกลางคืนทำอีกไหมตอนนี้ทำอีกไหมเนาะ
ค่ะ ก็ทำอยู่
ทำอยู่ใช่ไหมฮะตก วันหนึ่งเนี่ยได้ได้กี่ถุงนะฮะจำจำได้ไหมที่ทำทำ ทำอะไรนะเขาเรียกว่าห่อแพ็คแพ็คถุงใช่ไหมฮะ
แพ็ค ก็ ห้าร้อยหกร้อยถุง
ห้าร้อยหกร้อยถุงอัลฮัมดุลิลละห์นะครับ โทษนะฮะถุงเล็กนะฮะถุงเล็กด้วย
อ๋อถุงเล็ก
ถุงเล็กนี้เขาให้ถุงละเท่าไหร่อ่ะ ห้าร้อยถุงเนี่ยถุงเท่าไหร่
แบบเล็กอะไม่ใช่
อ่าเขาเขาเขาคิดไหมเขาคิดที่เราส่ง
อ่านี่แบบนี้อะ
อ่าคือแบบนี้เชิญเชิญทางนี้นิดนึง อ่า อย่างนี้ครับท่านผู้ชมก็คือว่า เอ่อสิ่งที่น้องได้ได้ขอไปนะครับซึ่งเดิมเนี่ยนะครับถ้าท่านผู้ชมได้ติดตาม เอ่อรายการครั้งที่แล้วนะครับก็จะเป็นเครื่องซีลนะครับเครื่องซีลที่เป็นเป็นซีลใช้มือนะครับแล้วได้ทีละถุงนะครับแต่สิ่งที่น้องนั้นก็คือบอกได้แจ้งทางรายการนะครับว่าสิ่งที่น้องอยากได้นะครับเป็นความฝันของน้องนะครับว่าคือน้องอยากได้เครื่องซีลแบบประเภทเท้าเหยียบและ จะมีขนาดที่มันใหญ่เวลาเราเข้าไป ซีลมันจะได้จะได้หลายถุงใช่ไหมครับ
ค่ะ
อย่างนี้เนี่ยคือจะได้ค่าแรงเท่าไหร่อ่ะเป็นค่าแรงไหมอย่างนี้
ก็มี
อันนี้เป็นอย่างนี้ถุงถุงเท่าไหร่ถ้าไม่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 ขายนะหมายถึงว่าค่าแรงงั้นเขาเขาคิดค่าแรงเท่าไหร่อ่ะ
เขาคิดเอ่อประมาณถุงหนึ่งก็ประมาณอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ยี่สิบบาท
หมาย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 ถึงว่า
นี่ถุงขนาดนี้
ค่าค่าอ๋อเขาคิดถุงนี้อ๋ออย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ถุงใหญ่อย่างนั้น
ถุงขนาดนี้
อ่ะถุงขนาดนี้เหรอฮะ
ยี่สิบบาท
คือถุงขนาดนี้นะท่านผู้ชม อ่าถุงขนาดนี้ แล้วก็น้องก็จับใส่ในถุง อ่าทีเนี้ยถุงขนาดนี้ครับท่านผู้ชมนะนี่นี่นี่ลูกหยีนะครับ คือเขตอำเภอ มายอนะมายอและยะรังนะ
กระรัง
ยะรังยะรังเขตอำเภอยะรังเนี่ยเอออาชีพหลักก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นรับจ้างนะครับรับจ้าง ตากลูกหยีแล้วก็แพ็คลูกหยีนะครับถุงขนาดนี้นะครับถุงขนาดนี้แล้วก็ แล้วก็จะบรรจุใส่ในถุงแล้วก็ซีล ถุงขนาดนี้คือคิด ยี่สิบ
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท แล้วก็ ช่วงปิดเทอมนี้ก็ใช้เวลาว่างที่ให้เป็นประโยชน์มากที่สุดก็คือแพ็คถุงได้ประมาณห้าร้อยถุง
แล้วก็คัดลูกหยี
ค่ะ
แล้วก็คัดลูกหยีนะครับห้าร้อยถุงนี้ต้องใช้นี่กี่ถุงอะ ใช้มันหมดประมาณได้กี่ถุงได้ไหม
อืม ห้าหกถุง
ห้าหกถุง จากเดิมมันจากเดิมที่ตอนที่ไปโรงเรียนนั้น ได้ได้กี่ถุง ได้ประมาณกี่ถุงได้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 ถุงถุงเล็กๆสองร้อยถุงอ๋อได้เกือบได้เกินเท่าตัวเลยนะครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับก็ช่วงปิดเทอม
ก็ สองร้อยถุงประมาณนั้น
น้องก็ยัง มีความตั้งใจ นะครับที่จะเสริมรายได้ที่จะหารายได้นะครับเพื่อที่จะนำเงินเป็นทุนการศึกษานะครับ ที่จะเอ่อเป็นทุนการศึกษาของน้องนะครับก็ด้วยการที่ก็ใช้เวลานะครับช่วงช่วงปิดเทอมไอ้ช่วงช่วงช่วงปิดภาคเรียนแล้วก็ปิดเอ่อแล้วก็เรียนออนไลน์เรียนออนไลน์ไม่ตอนนี้เรียนออนไลน์ด้วยนี่นะครับ
เรียนออนไลน์อยู่ค่ะ
ก็จะมีเวลามากขึ้น หน่อยนึงนะครับก็ได้แพ็คถุงก็ได้เกินเท่าตัว นะครับก็ วันนี้นะครับ ก็ทางรายการเรามาตามสัญญาถึงแม้ว่าจะช้านิดนึงแต่อย่างที่บอกว่าถ้าเราพิจารณาแล้วนั้น ถ้าเกิดมันไม่ <laughs> ถ้าเกิดพิจารณาแล้วคือไม่ผ่านนะครับไม่ผ่านทางรายการเราก็จะมีของซองฮาริยะให้
ค่ะ
เนาะซองฮาริยะให้เป็นซองอย่างนี้นะครับก็ต้องถามนิดนึงว่า หวังไหม
ก็หวัง
หวังจะได้ <laughs> ได้นะแล้วนี่เห็นมาตัวเปล่าตัวเปล่าอย่างนี้แล้วเรารู้สึกยังไง เห็นทางรายการตัวเปล่าเนี่ยคิดว่าจะได้ไหม
ก็ให้ดู
ยังไม่รู้เหมือนกันตอนนี้มีซองก็มีสองอย่าง <laughs> มีสองอย่าง ก็เราจะจะมอบ เป็นทุนการศึกษา นะครับ เอา ซองไม่มี <laughs> ก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวอเดะ ไปรับซองที่รถ ทีเดียวเลยนะครับแล้วเราจะได้ถ่ายรูปที่นั่น นะก็คงจะ มาเยี่ยม นะถือว่าเป็นการเยี่ยมครั้งที่สองนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะเดี๋ยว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 มามาด้วยกันดีกว่ามามาด้วยกันเดี๋ยวแอร์ช่วยเก็บนี้นิดนึงครับ อ่ะเด็กมาด้วยเด็กถือไม้เลยครับ อ่ะมามาเลยครับมาเลยครับ เดี๋ยวเราสักครู่นะครับเดี๋ยวน้องเข้าไป เดี๋ยวมานี่เลยครับ อ๋อได้ออกทางนึงเชิญเชิญเชิญได้ เดี๋ยวไปรับซองที่นู่นแล้วก็ถ่ายรูปกับทีมงานนะครับนิดนึงกันแล้วกันนะครับ เฮช่วยเอาซองให้ด้วยเฮนิดนึงเฮ ระวังรถระวังรถ รถเยอะนิดนึง แล้วคนพี่ไปไหนอะ
ไปทำงานกี่
อ๋อไปทำงานแล้วเหรออ๋อ โอเคไป เชิญครับ มามามา เอาซองเอาซองซองในรถเปิดเปิดประตูละ นี่ครับ เอ่อก็เดี๋ยวจะให้ซองนะพอดีหยิบซองผิด นะครับแล้วก็
ค่ะ
ถือว่าเป็น เก็บไว้เป็นทุนการศึกษานะครับ เห็นไหม เดี๋ยวช่วยยกหน่อย เอาตั้งนี้เลยครับ
สองซองเอง
อันเดียวกันที่เราอยากจะได้ไหม
อันเดียวกันค่ะ
อันนี้คือขนาดสิบหกนิ้วนะครับ แล้วก็จะมีสำรองด้วย ถ้า เป็นเป็นไอไอที่สำรองนะแล้วก็มันจะมี ไอ้นี่อะไรนี่มิ ไอ้สำรองเหมือนกันนะถ้ายังไงไม่ได้ก็คงจะต้องหาคือมันมันต้องใช้ได้ระยะหนึ่ง นะครับ
นั่นเป็นสำรอง
อันนี้เดี๋ยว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 หลังจากรายการเดี๋ยวเรา มีวิธีเทสสักนิดหนึ่งกันแล้วกันนะไม่มีนะ เออดีใจไหม
ดีใจมากๆค่ะ
อืมก็ กว่าจะหาได้ก็ก็ต้องหาพอสมควรเหมือนกันก็จะหาตามที่น้องต้องการนะครับแล้วก็ ก็เกรดก็ค่อนข้างระดับดีนะครับก็พยายามหาของเกรด แล้วก็เราก็จะมีทุนนิดนิดหน่อยหน่อยให้กับเราด้วยนะครับ อ่ะรู้สึกดีใจไหมแล้วรู้สึกอยากจะพูดอะไรหน่อยหนึ่งไหม
ก็ขอขอบคุณที่ให้ ของในวันนี้
อ่ะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวให้แบร์ช่วยยกไปนิดนึงเชิญครับเดี๋ยวเราไปที่ตรงนู้นนะครับเดี๋ยวเราไปที่ ที่ที่บ้านเลยก็แล้วกันเชิญครับเอามาเลยมา เดี๋ยวอยู่ทางนี้ครับทางนี้ เอ่อ น้องได้เสนอทางรายการเรามีอยู่ สองสาม อย่างนะครับ
ค่ะ
ก็มีเครื่องนี้หลักๆเครื่องหนึ่งและเครื่องชั่ง เออจริงๆเครื่องชั่งนั้น <laughs> ลืมเอามาต้องบอกว่าลืมเอามาเดี๋ยวค่อยฝากไปแอร์ลืมเอามาอยู่อยู่ในรถอีกคันหนึ่ง เครื่องชั่งนั้นเอ่อไม่ต้องซื้อ นะครับเดี๋ยวทางบมนั้นก็คือมันมีของที่เป็นของใหม่นั่นแหละก็จะให้ถือว่าให้ให้หนูไปเลยนะครับ มันเป็นเครื่องชั่งเป็นดิจิตอลนะครับเดี๋ยวค่อยค่อยฝากไปแอร์นะไปแอร์นะค่อยฝากเพราะว่าบมลืมมันอยู่ในรถอีกคันหนึ่ง <laughs> ด้วยความที่รีบว่าแล้วต้องต้องต้องลืมอะไรสักอย่างหนึ่ง มีเครื่องนี้เครื่องซีล เครื่องชั่งแล้วก็ถุง ถุงเนี่ยบมไม่กล้าที่จะซื้อก็เลยว่าถือถือว่าเออเรามีทุนส่วนหนึ่ง แล้วจะให้ น้องนะครับ เอ่อ บริหารจัดการเองเพราะเราจะต้องซื้อถุงด้วยนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ของทั้งหมดเนี่ย แล้วก็รวมทั้งเงินทุนตรงนี้เนี่ยรวมแล้วก็คือประมาณ ห้าพัน บาท นะครับก็ทางรายการเราต้องขอขอบคุณแล้วก็ขอล้อส่งตอบแทนนะครับ ผู้ที่เป็น คนมือบนนะครับที่บริจาคนะครับผ่านเราและไว้วางใจทีมงานของเรานะครับนำสิ่งดีๆนี้มาให้กับ ผู้ที่ต้องการนะครับ รู้ไหมทางทีมงานไปพิจารณาแล้วเนี่ยรู้ไหมว่าเพราะอะไรที่เราตัดสินใจที่จะให้ เราเราทางเรารายการทำเซอร์ไพรส์นิดนึงนะครับ <laughs> เพราะไม่อยากจะบอกล่วงหน้านะครับอยากจะให้น้องมีความรู้สึก นะครับ อีกแบบหนึ่งอยากให้ความรู้สึกว่าเออ มันเป็นเซอร์ไพรส์อ่ะพูดง่ายๆรู้ไหมว่าทำไมทางทีมงานเราถึงตัดสินใจพิจารณาแล้วว่า น้องนะครับกับพี่สาวมาริแยใช่ไหมฮะ ที่ ใช้งานเสริมตรงนี้นะครับ ถึง ได้รับของนี้
ก็
<laughs>
ใช้งานง่ายขึ้น
คือ ต้องเรียนให้ทราบนะครับท่านผู้ชมนะครับคือ ชีวิตของน้องนะครับ โดยเฉพาะ น้องแล้วก็พี่สาวอีกคนหนึ่งนะครับน้องมาน้องมาริแย เป็นน้องที่กำพร้าพ่อและแม่มาตั้งแต่เด็กนะครับตั้งแต่เด็กจริงๆนะครับ แล้วก็ถึงแม้ว่าน้องเขา ได้อยู่กับพี่สาวแต่พี่สาวก็มีครอบครัว แต่วิถีชีวิตของน้องนั้น น้องไม่ได้ไม่ได้ ใช้ชีวิตส่วนตัวนะครับสบายเหมือนคนอื่นชีวิตน้องก็ต้องดิ้นรนนะครับโดยเฉพาะ ถ้าได้ฟังเรื่องราวของเรา เมื่อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็จะเห็นนะครับว่า ชีวิตของน้องเนี่ยไม่เหมือนกับเด็กทั่วไป นะครับต้องทำงานนะครับทั้งเช้าแล้วก็ค่ำนะครับ เพื่อที่จะให้ได้เงินมานะครับเป็นทุนการศึกษา เพราะน้องเป็นคนขยัน พี่สาวน้องเป็นคนขยัน นะครับทางทีมงานเรา ก็ถือว่าเราจะมอบสิ่งสิ่งดีๆนี้ให้กับคนที่สู้ชีวิตนะครับ ฝันของน้องเป็นจริงละทางเราสานฝันให้นะครับอัลฮัมดุลิลละห์ นะครับก็ขอให้ใช้มันอย่าง คุ้มค่า นะครับถ้า ไม่ไม่ ตรงไหนที่มันมีปัญหามีอะไรเนี่ยก็คงต้องต้องต้องหาช่างหรือหาอะไรนะครับ ก็คงคิดว่าไม่ยากหรอกเพราะอันนี้มัน มันมีเขาเรียกนะฟังก์ชันอะไรที่มันไม่ได้ยากเย็นนะครับเดี๋ยวจะให้หลังรายการนี้เราก็คงจะมีการเทสสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับอินชาอัลลอฮ์นะฮะ ก็ นี่คือทุนการศึกษานะครับเป็นเงิน สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท ซึ่งเป็นเงินส่วน ที่ ที่เราหัก ค่าเครื่องซีลไปแล้ว รวมมูลค่าทั้งหมดนะครับที่ผู้บริจาคมาให้เราผ่านเรามาเนี่ยรวมแล้วคือ ห้าพัน บาท ทางทีมทีมงานเราก็จะมอบให้กับน้องนะครับ นะครับก็ทำดีแล้วนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับ รายการสายใยแห่งศรัทธาตอนสานฝันคนสู้ชีวิต นะครับชีวิตของน้องนะครับยาวารี แมเราะ และพี่สาว มาริแยแมเราะนะครับก็คงขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์